ยี่
สวัสดีครับกำนันแย้มปูกับหลานน้อยครับผม ภูพิงสวัสดีค่ะ อีลาสวัสดี
สวัสดีจ้าเอาไปเตยสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะหนูไม่ได้หลอกค่ะ
<laughs> สวัสดีครับผม
วันนี้นะคะ
มื้อนี้มาพ้อกันกับเช้าวันเสาร์นะครับ
ก็ดีมากวีวี
มื้อนี้วันเสาร์ที่
หมูกระทะหมูกระทะหมูกระทะตัดตัด
23 กุมภาพันธ์ 2561 ครับ มารายงานตัวในห้องของ
เอาเพเดี๋ยวพี่ใส่ เดี๋ยวพี่ใส่
จ้าในห้องของคุณยายโตนะครับก็มาอัปเดต
อืม
รายการเจ็บป่วยของเราเนาะ
เราก็ใส่แล้ว
เป็นไง ยายโต นี่ก็เพิ่งลุกบ่ทันลุกนะครับมื้อนี้บ่ ทันได้กินข้าว
อยู่เฉยๆสิลูกขาจะหลุดเลย
บ่ทันกินหยัง ก็กินเป็นระยะในช่วงที่ลุกเหี่ยวนะครับเมื่อคืนนี่ลุกเหี่ยวรู้สึกว่า ชั่วโมงละเทื่อหรือเกือบชั่วโมงนะครับเกือบชั่วโมงก็คือ เหี่ยว บ่ถึงชั่วโมงต่อการเหี่ยวครั้งหนึ่ง ต้อง เดิน ย่างไป
ดูอะไร
ห้องน้ำนะครับได้ประคองเราย่างไปห้องน้ำ
รถแห่ไม่ได้
เทิงเล่าเทิงกำนันแก้มละแทบจะ
ดูถ่ายคลิปอยู่
ว่าได้นอนนิดนึงเนาะยามกลางเว้นยามคืน แต่ว่าช่วงยามกลางเว้นนี่เราจะนอนโดนนะครับ
ว้าวดูอะไร ว้าว
เหี่ยวหน่อยลง
พ่อพาดูใช่ไหมนี่
ก็คือตอนนี้เวลา 8:54 น.เกือบ 9 โมงแล้ว
อันนี้ใครเนี่ย
ส่วนอาหาร พร้อมแล้วอันนี้เป็นใบเตยปั่นให้นะครับเป็นน้ำผลไม้
ใครเนี่ย
ใบเตยก็พอเฮ็ดให้
ดูไหมดูไม่ได้
แล้วก็พร้อมกับตัวนี้นะครับ
ดูถ่ายคลิปอยู่
ตัวนี้เป็นจะเป็นข้าวโอ๊ตนะครับข้าวโอ๊ตผสม ก็คืออยู่ ทางนั้นนะครับคือเป็นปองอาหารของยายโต ข้าวโอ๊ตผสมกับเอ็นชัว
หนูจะดูพี่ใบเตยป่ะ ดูไหม
แล้วก็จะผสมกับนมเนาะ
ดูพี่ใบเตย
นมสดก็คือนมสดนี่อยู่ด้านนี้ มีนมสดมีแบนมีแล้วก็มีวิต้า เนอรี่บ่น้ำผลไม้นะครับตัวสีแดงๆเป็นผลไม้ ก็ส่วนทางผมจะเป็นนม เป็นนมกล่องเป็นนมเนื้อนมอย่างนี้นม
ไหน
ในง่าในอย่างนมกล่องนะครับ
ดีน่าในงากับเลตาซอยครับ
พวก ทางผมน้ำดื่ม แล้วก็นมนะครับ ตอนนี้มาเดี่ยวกำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่กับกวางน้อย น้องผู้พิง หลานน้อยผู้พิงกับหลานน้อยใบเตยก็มาอยู่เป็นกำลังใจยา กำนันแย้มจะได้ขึ้นไป ที่ห้องบันทึกเสียง
เห็นไหมน้องภูพิงชอบดูใบเตย
เมื่อนี้ติดภารกิจก็คือมีนัดกับลูกค้านะครับก็ หลายคิวพอสมควร คิวแรกเมื่อนี้เป็น งานสปอร์ตบันทึกเสียง เฮ็ดสปอร์ตหาเสียง ทางสสนะครับสปอร์ตหาเสียงมาหนาพอสมควร จ้า ไปครับหนูมืออย่าเร็วนะนี่
เดี๋ยวพ่อปาตอบคอมเมนต์
แม่
นะ
แม่แม่พ่อพ่อโอ้มีรู้จักใครอีกครับ
อัน
แม่พ่อ
นี้ใครเนี่ย
นั่นลุงเรียกลุงสิ
อันนี้ใคร อันนี้ใคร อันนี้ผู้ใด
ได้ใบเตยพี่ใบเตยเรียกใบเตยสิ
อันนี้ใครเนี่ย
ลุงตัวลุง
ใคร
ป้าเลย เตยเอิ้นเตยเด้อ
ใบเตยพี่ใบเตยดิ
เตย รู้จักครับ รู้จักป้ารู้จักลุงรู้จักเตยรู้จักย่ารู้จักปู่รู้จักแม่รู้จักพ่อเว้าได้แล้ว
อื้อหือ
แล้วก็บ่แม่นเว้ามั่วนะครับก็คือ
หิว หิว
ชี้ตัวบุคคลได้พร้อมสำหรับผู้พิง
หิวบ่
ระบุไปเลยว่า
หิวแล้ว
อันนี้คือปู่อันนั้นคือย่านะครับ อันนั้นเป็นย่าเอิ้นเขาเอิ้นย่าเขาบ่ได้เอิ้นย่าเขาเอิ้น
โอ้ มามาดูแป๊บมา
เป็น
มานั่งทางนี้
ออก
มานั่งทางนี้
สำเนียงอีสานเนาะ เขาอยู่สกลแต่ว่าเป็นสำเนีย
ดูด้วยกันหันมาให้น้องดู
งอีสานกลางบ่ได้เป็น บ่ได้เว้าย่อเพราะว่าบ้านกว้างบ่ได้เว้าย่อนะครับ
หันมาให้น้องดู
เป็น
เออ
ก็มารายงานตัวนะครับ มารายงานตัวให้ พ่อ
เฮ้ยตุ๊กตาผีเลย
รู้ข่าวกันเนาะมื้อนี้เป็นจังไดเท้า มื้อนี้บ่ทรงบ่ อาการทรงสิบ่ดีปานใดเนาะครับ ลุกยากเมื่อย เนาะ เมื่อยก็เว้าก็บ่อยากให้เว้าหลายดอกครับก็
หืม
กินก็ ลุก มื้อนี้
หืม
ก็คิดว่ามื้อนี้เก้าอี้นั่งเหี่ยวเราคงจะมานะครับเก้าอี้นั่งถ่ายคือสั่งรัชดาในการติดตามสินค้าก็กำลังเดินทางอยู่ระหว่างเดินทางนะครับ ก็อาจจะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายของมื้อนี้ก็คงจะถึงคิดว่าซั่นนะครับ เราก็สิบ่ได้ย่างไกล
พ่อ เราจะออกมาได้
โอเคครับสำหรับเช้ามื้อนี้ก็มี เจ้า แขกเจ้าแรกมาแล้วผมสิขออนุญาตปิดคลิปไว้ส่ำนี้เนาะไว้เจอกันคลิปหน้าครับ อ่ะยายโตสวัสดีจ้า
ต้องมารอ
สู้ๆนะ โอเคครับ
โอเคไหม
กำนันเยี่ยมพร้อมกับหลานหน่อยครอบครัวตัวอ้วนหลานน้อยใบเตยสวัสดีค่ะ ใบเตยจ๋า
บ๊ายบายคลิปก่อน ไปปิดคลิปให้ญาติก่อนบ๊ายบา
บายบายปิดคลิปโอเค
ย
ผู้พิงสวัสดีจ้า
เอาผู้พิง กับบ๊ายบายละ
ผู้พิงก็สบายบายบาย สวัสดีครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม
อืม